แกคือวันนี้วันอาทิตย์และคือออกมาหาเพื่อนแล้วก็เลยมาถ่ายงานข้างนอก คือก็ติดแบบว่าทำคอนเทนต์เนอะไว้ <laughs> ก็เลยพาเจ้าตัวนี้มาด้วยแล้วมันช่วยได้เยอะมากทุกคน ตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยถือติดติดมาเนกอะปะเนี่ยใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋าอันเนี้ยคือติดมาก็ไม่คิดว่าแบบมันจะได้ใช้ตอนไหนวะสรุปได้ใช้จริงค่ะ ถ่ายคลิปลงฉ่ำไปย้อนดูได้ มันดีงามมาก มันเป็นไม้เซลฟี่ได้ ปรับระยะขึ้นลงได้นะทุกคน แล้วก็นี่พกง่ายมาก นี่เพื่อน คือตอนเอามาเราพับมาแบบนี้นะ ปั๊บ และอันนี้ก็คือหมุนหมุนหมุนบิดบิดปรอบ เอาอันนี้ลงมานี่พับได้ เก็บ ก็เอาลงอย่างนี้ปึ๊บ แล้วเพื่อนก็พับอย่างนี้ นี่แค่นี้เลย เอาล็อกหน่อย นี่ แล้วเป็นพวงกุญแจได้ คือห้อยได้อะไรได้นี่มีสายตรงนี้ด้วย อันเล็กมากทุกคน แล้วคืออีฟใส่กระเป๋าแบบเนี้ย กระเป๋าใบเล็ก นี่เลย เสร็จปึ๊บ มีกระเป๋าคาดเอวนะนี่ คือเนี่ยได้ใช้จริงๆนะเพื่อน แล้วคือมันเลิศอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีปุ่มอันเนี้ย เพื่อนสามารถแบบว่าเด็ดออกมา แล้วก็เอาไปทำแบบที่กดชัตเตอร์อะระยะไกลอะได้เลย สบายมาก แล้วก็คือเก็บ มันจะเป็นแม่เหล็กดูดๆอย่างนี้นะ ก็คือเก็บ ปรอปนี่ก็คืออยู่แล้วเห็นไหม แล้วคือเพื่อนดึงให้มันเป็นไม้เซลฟี่ได้ด้วย เมื่อกี้อีฟก็ถ่ายเซลฟี่กับเพื่อนเออจะลงอจอสตอรี่แล้วคือแบบว่าหน้ามันใกล้แล้วมันใหญ่ใช่ไหม ก็เลยหยิบอันนี้ออกมาเนี่ย แล้วมันดึงเป็นไม้เซลฟี่แบบเล็กๆเนี่ยปะเป็นระยะที่แบบกำลังพอดีที่แบบว่าเนี่ยยืดแขนออกไปประมาณนี้นึกออกไหมเนี่ย เออ แล้วมันทำให้หน้าเราไม่ใหญ่เกินเวลาแบบถ่ายกับเพื่อนอะไรเงี้ย มันเลิศมากนะแก คือตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบว่าไปไหนมาไหนอย่างอีฟเงี้ย ถ่ายคอนทงคอนเทนต์แบบคล่องตัว ไม่เกะกะไม่เทอะทะ แล้วเพื่อนพับได้เหลือนิดเดียวใส่กระเป๋ากระเป๋าคาดเอวอันเล็กนิดเดียวคือได้เลย มันดีงามจริง แล้ววัสดุคือไม่กิ้งกองเลยเพื่อน คือเนี่ยตอนแรกคิดว่าสั่งมาขำๆ ปรากฏได้ใช้จริงเลิศแล้วเนี่ยต้องใช้อีกเรื่อยๆแน่นอน เพราะว่ามันเลิศมันเก๋เพื่อนมันใช้ได้จริง ดีมาก พิกัดจิ้มตะกร้าได้เลยนะ อีฟสั่งที่ตะกร้านี้นะ กดเลยตะกร้าเหลืองซ้ายมือจ้ะ